เราจะสืบสาน รักษา และต่อยอด และครองแผ่นดินโดยธรรม เพื่อประโยชน์สุขแห่งอาณาราษฎรตลอดไป พระปฐมบรมราชโองการ ของสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินมหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว
ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงพ่อหลวงรอเก้าทรงชัดเทียนอธิบายคนไทย ทรงอธิบายกลายเป็นหลักทฤษฎีใหม่ ทรงอธิบายกลายเป็นหลักทฤษฎีใหม่พระราชทานคนไทยกว่าสี่สิบทฤษฎี
สวัสดีครับผมนายเอกชัยกินดีนักพัฒนาพื้นที่ต้นแบบตำบลปานีตอำเภอเขาสมิงจังหวัดตราด
ยุคโควิด ชีวิตมุนมั่งพังเพ อุกแท้นอมาอุกใจแท้เด โดนเทจากชีวิตคนเมือง เคยมีชีวิตเฟือง
ก่อนหน้านี้ครับทำงานอยู่ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดตราดครับตำแหน่งพี่เลี้ยงเด็กพิการเนาะก่อนหน้านี้เนาะโดยโดยส่วนตัวผมเองเนี่ยมีอาชีพเป็นเกษตรกรอยู่แล้วแต่เกษตรกรของผมคือมันจะเน้นเรื่องการปลูกไม้พืชเป็นไม้สวนเนาะเป็นสวนเป็นยางเรื่องการทำเกษตรตามหลักกสิกรรมธรรมชาติเนี่ยผมก็ได้เห็นผ่านๆเนาะจากสื่อสื่อทางโทรทัศน์ต่างๆเนี่ยครับแต่ก็ไม่ได้ลงไปศึกษาหรือปฏิบัติเองให้มันเกิดให้มันเห็นผลขึ้นมาครับ
ศาสตร์ราชาต่อเสริม ริเริ่มสร้างความยั่งยืน สิไปนำบ่อายจ้าน้องสิ
พอได้เข้าร่วมโครงการเนาะอย่างแรกเลยหนึ่งผมก็ต้องไปอบรมก่อนเนาะที่ศูนย์กสิกรรมธรรมชาติครับที่จันทบุรีพอเอ่อดำเนินการอบรมเสร็จเนี่ยเราก็ลงแปลงเนาะลงแปลงโดยการนำความรู้ที่ถ่ายทอดเนี่ยครับกับเจ้าของแปลงแล้วก็เอามาบูรณาการเนาะมาบูรณาการด้วยกันเช่นการทำน้ำหมักเจ็ดรสการทำเกษตรแบบอินทรีย์พวกนี้ครับผมแปลงโคกหนองนาตอนนี้เนาะผักที่ปลูกก็จะมีพวกขิงข่าตะไคร้มีพวกเออชะอมแล้วก็เป็นมะระเป็นข้าวโพดครับผมพาครัวเรือนต้นแบบเนี่ยที่พาทำกันคือหนึ่งเราพาทำกันเรื่องทำน้ำหมักเนาะน้ำหมักเจ็ดรสการทำปุ๋ยการห่มดินครับผมจากการเข้าร่วมโครงการของผมเนี่ยอย่างแรกที่ได้เลยก็คือเราได้รู้และหลักกสิกรรมธรรมชาติเนาะการปลูกไม้ห้าระดับการใช้กำจัดแมลงโดยการใช้สารชีวภาพครับซึ่งมันเป็นเอ่อเขาเรียกอะไรอ่ะ มันไม่ต้องใช้สารเคมีพวกนี้ครับแล้วก็สามารถดูแลแมลงได้จริงๆมันก็เปลี่ยนความคิดจากที่เราเคยเชื่อว่าแต่ก่อนมันต้องใช้สารเคมีเท่านั้นต้องทำทำอย่างนี้เท่านั้นถึงจะเป็นอย่างนี้ครับ อย่างแรกที่ได้หลักๆเลยก็คือมันเปลี่ยนแนวความคิดของเราเนี่ยครับ
อยากกลับไปเฮ็ดโคกหนองนา ตามประสาคนไทยบ้านเฮา ลูกอีสานบอกเคยลืมถิ่นเก่า บ่โศกเศร้าด้วยเอามือสามัคคี ดินดีมีพื้นที่ปลูกผัก ปลูกหาปลูกปัญญาเพิ่มเติม เรียนรู้ศาสตร์ราชาต่อเสริม ริเริ่มสร้างความยั่งยื
หลังจากจบโครงการแล้วเนี่ยสิ่งที่ผมจะทำคือ
น สิไปนำบ่อ้ายจ้า
หนึ่งเลยเนาะเราต้องลงมือทำให้มันเห็นผลก่อนพอเห็นผลเสร็จปุ๊บ เราก็จะเอา เอาเอาผลที่เราทำสำเร็จแล้วเนี่ยเนาะ อาจจะทำเป็นแหล่งเรียนรู้ หรือพาหน่วยงานหรือพาองค์กรเนาะที่เราเคยทำงานมาได้เนี่ยมาร่วมกันเรียนรู้ อย่างเงี้ยครับ ให้เกิดกระบวนการเรียนรู้ แล้วก็นำไปใช้ในชุมชนครับผม
ยาของเศรษฐกิจพอเพียงพ่อหลวงรอเก้าทรงภาคเพียรอธิบายคนไทย ทรงอธิบายกลายเป็นหลักทฤษฎีใหม่ ทรงอธิบายกลายเป็นหลักทฤษฎีใหม่พระราชทานคนไทยกว่าสี่สิบทฤษฎี ขอเชิญชวนประชาชนชาวไทย น้อมนำปรับใช้ในชีวิตประจำวัน ใครมีที่นาที่สวนที่ไร่ ใครมีที่นาที่สวนที่ไร่ปรับแปลงที่ดินเสียใหม่ด้วยโคกหนองนาโมเดล
หกสิบปีกรมการพัฒนาชุมชน ร่วมสร้างสรรค์สังคมพึ่งตน มุ่งช่วยคนพ้นทางอับจน สร้างชุมชน มีสุขยั่งยืน